งานเข้าแล้วครับจะเอารถไปรีวิวครับเจ้า BMW Z4 คันนี้ครับแต่สุดท้ายไปไม่รอดยางแตกเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ขับมานะฮะเราเห็นสัญญาณไฟเตือนว่าไฟรมยางอันนี้มันอ่อนนะครับเราก็เลยรีบลงมาดูคิดว่ามันคงเป็นอะไรไม่เยอะ แตกไปเรียบร้อยแบนแต่เลยครับแต่ยังโชคดีครับข้างหน้ามีปั๊มน้ำมันอยู่เดี๋ยวเราจะขับไปดูหน่อยแล้วว่ามีใครที่จะช่วยเหลือเราได้บ้างครับไป หลังจากที่เรางานเข้าครับ ยางหน้าซ้ายแบนครับเราก็ขับบดมาเรื่อยๆจนมาถึงปั๊มปตทนะครับเลี้ยวเข้ามาโอ้ยผมโชคดีมากๆบนความที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโชคร้ายแล้วอะเราก็ยังโชคดีครับเลี้ยวเข้ามาเจอ FIT Auto ครับเดี๋ยวเราจะไปถามกันดีกว่าว่าพอจะช่วยเหลืออะไรผมได้บ้างครับ
FIT Auto สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
วันนี้ลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามด้านไหนดีครับ
พอดีผมขับรถมาแล้วยางมันแบนพี่ก็เลยบดเข้ามาให้ช่วยดูให้หน่อยผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรมันแบนครับ
อ๋อได้เลยครับผม ตัวนี้ดูจากสภาพเบื้องต้นนะครับ ยางของลูกค้าเนี่ยมีอาการบดมาเดี๋ยวทางเราต้องยกขึ้นเช็คก่อนนะครับ ว่ามีรอยรั่วหรือเปล่า หรือว่ามีน็อตมีตะปูที่ตำอยู่กับยางหรือเปล่า
ครับ เดี๋ยวฝากดูให้หน่อยว่าเผื่อจะทำอะไรได้ครับเพราะว่าเมื่อกี้ขับมาเราก็ไม่รู้อยู่ดีมันก็ซึมครับเดี๋ยวรบกวนหน่อยนะครับ
ครับ ได้เลยครับผมได้เลยครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่ยางผมครับ
จากการตรวจสอบนะครับ ยางของลูกค้าเนี่ยมีสกรูมีน็อตตำอยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าลูกค้าเนี่ยมีการบดยางมามันเลยทำให้ยางแก้มยางเนี่ยมันฉีกเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าควรที่จะเปลี่ยนยางนะครับ
ไม่สามารถ steam หรือปะยางได้เลยอะพี่
ใช่ครับ
ครับและในส่วนของตัวยางมีแนะนำยังไงบ้างพี่
ตัวนี้ลูกค้าต้องถามว่าลูกค้าเน้นใช้งานแบบไหนครับ
ครับจริงๆผมไม่ค่อยได้ใช้นะรถจอดซะส่วนใหญ่ขับเสาร์อาทิตย์พี่วิ่งไม่เยอะ วิ่งในเมืองใช้อยู่ในเมือง
ถ้าอย่างนั้นผมแนะนำเป็นเวกเลสนะครับยางมีคุณภาพแล้วก็ราคาย่อมเยาครับผม
ครับและในส่วนของยางมันมีไซส์ไหมพี่เพราะคันนี้ผมเห็นว่ามันเป็นยางไซส์ขอบ19มันไม่ค่อยมีครับ
จริง ถ้าเป็นไซส์ของลูกค้าเนี่ยด้านหน้าของลูกค้าเนี่ยจะเป็น235 59นะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็น255 359ของเรามีสต็อกเลยครับ
ครับแล้วยางเวกเลสผมไม่ชินหูและไม่คุ้นหูเลยพี่มันเป็นยังไงบ้างสำหรับยาง
ต้องบอกลูกค้านะครับว่ายางเวกเลสนะครับเป็นยางที่ผลิตในไทยนะครับ
ครับ
มียอดขายอันดับ1ของจีนและยอดขายอันดับ9ของโลกยางเวกเลสนะครับมีกระบวนการผลิตที่ผลิตจากเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดของเยอรมันนะครับตัวยางเองเนี่ยผลิตจากน้ำยางพาราของไทยนะครับที่ถือได้ว่าเป็นน้ำยางพาราที่ดีที่สุดอันดับต้นๆของโลก
แสดงว่าผมสบายใจได้กับการที่เราจะเปลี่ยนยางเวกเลสใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
งั้นเดี๋ยวฝากรบกวนให้ทางพี่ดูแลรถผมให้หน่อยแล้วกันครับ
ได้เลยครับผม
เปลี่ยนยางเวกเลสเสร็จเรียบร้อยแล้วผมยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นรุ่นอะไรคุณสมบัติอย่างไรเลยพี่
ต้องบอกก่อนว่ายางลูกค้านะครับไซส์นี้เนี่ยเราเลือกใช้เป็นรุ่น SA07 ตัวนี้นะครับจะเหมาะกับทรงสปอร์ตอย่างของลูกค้าในกรณีที่แก้มเตี้ยๆแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับเหมาะมากในการเข้าโค้งเกาะถนนนะครับจะช่วยให้รถกระชับยิ่งขึ้น
และในส่วนของเรื่องเสียงครับผมต้องบอกว่าผมใส่ยางซิ่งมาตลอด จะมีความรู้สึกว่าเสียงมันดัง
ตัวนี้นะครับของเราเนี่ยจะเพิ่มร่องเก็บเสียงนะครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องของเสียงที่ smooth ขึ้นนะครับนุ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะมีร่องรีดน้ำที่เพิ่มขึ้นมามากยิ่งขึ้น
คุณสมบัติที่พี่พูดมาเนี่ยมันทำให้ยางชุดเนี้ย เสียงมันนิ่งขึ้นเงียบขึ้นใช่ป่ะพี่
ใช่ครับผม
ครับและในส่วนของยางเวกเลสเนี่ยเขามีแบบไหนบ้างรุ่นไหนบ้างยังไงบ้างพี่สำหรับส่วนตัวผมไม่เคยรู้จักไงผมก็อยากรู้ว่าเอ้ยถ้าผมมีรถรุ่นอื่นเนี่ย หรือรถลักษณะอื่นสามารถเปลี่ยนยางเวกเลสได้ไหมครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวผมพาชมเลยครับผม
ครับ
เริ่มที่ตั้งแต่ตัวแรกนะครับตัวนี้จะมีรุ่นนะครับ RP26 กับตัว SC 328นะครับ2ตัวนี้นะครับจะเหมาะกับรถที่ใช้งานบรรทุก
ครับ
นะครับเนื่องด้วยตัวนี้เนี่ยมีชั้นผ้าใบหนาถึง8ชั้น
มันดียังไงพี่สำหรับไอตัวผ้าใบหนา8ชั้นครับพี่
ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับในการรองรับน้ำหนักรถที่ใช้งานค่อนข้างหนัก
ครับอย่างเช่นพวกรถตู้รถกระบะ
ใช่ครับถ้าเป็นรถตู้ก็จะเป็นตระกูลนี้นะครับรถกระบะก็จะเป็นตระกูล
ครับ
SC 328ใช่
เพราะว่าเวลาที่การที่คนจะใช้รถตู้เนี่ยมันจะบรรทุกคนนั่งเนี่ยค่อนข้างเยอะต้องใช้ยางเป็นซีรีส์ตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้ครับตัวถัดไป
ใช่ครับ นะครับในลายตัวนี้นะครับที่รู้จักกันในลายยางของดอก AT นะครับตัวนี้ดอกใหญ่ของเราก็มีนะครับ
ครับ
SU 327นะครับตัวนี้จะเป็นรถ SUV ขนาดใหญ่แต่ดอกนะครับตัวนี้จะเหมาะกับการใช้งานที่ค่อนข้างสมบุกสมบันนะครับในการออกต่างจังหวัดนะครับหรือขึ้นทางที่ค่อนข้างลาดชัน
ต้องใช้ดอกตะกุยอ่ะพูดง่ายๆดอกตัวนี้จะอยู่ในพวกออฟโรดนะครับและแอบเห็นนะมีดีไซน์ด้วย ยางเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่พี่เสนอผมตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่ายางของเวกเลสเนี่ยใส่ใจในเรื่องงานดีไซน์ด้วย นี่
ตัวนี้เราก็จะดีไซน์ออกมาให้มีตัวหนังสือที่ค่อนข้างเป็นแฟชั่นนะครับสำหรับลูกค้าในกลุ่มของวัยรุ่น
เพราะว่าใครหลายๆคนที่ขับ SUV หรือ ที่เป็น 4x4 ดีกว่าจะมีชอบตัวหนังสือขาวแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่
นะครับและในส่วนของตัวถัดไปครับพี่อันนี้เป็นยางประเภทไหนครับ
ยางตัวนี้นะครับเป็นรุ่นเดียวกับที่ใส่ให้ของลูกค้านะครับตัวนี้รุ่น SA07 จะเหมาะกับการเข้าโค้งเกาะถนนนะครับตัวนี้ยางมีร่องเก็บเสียงร่องรีดน้ำนะครับที่เพิ่มมากขึ้นช่วยในการเก็บเสียงนะครับเพิ่มความนุ่มนวลนะครับระยะเบรกที่สั้นลง
แสดงว่าชุดนี้นะฮะเหมาะกับคนที่ขับรถแล้วไม่ชอบเสียงดังชอบใช้ชีวิตประจำวันในการขับรถบ่อยๆเพราะว่ามันมีเทคโนโลยีในการช่วยในการเรื่องเบรกเรื่องเสียงนะฮะยังทำให้ไม่มีความกังวลใดทั้งสิ้นในการที่ใช้ยางรุ่นนี้นะครับและส่วนตัวนี้ครับมันเหมือนกับตัว
ใช่
AT ไหมพี่เห็นมันทรงใหญ่ๆเหมือนกัน
ครับผมส่วนตัวนี้นะครับเป็นรุ่น SU 321นะครับผลิตมานะครับเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่ใช้ขนาด SUV ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับตัวนี้จะเน้นเรื่องความนุ่มเงียบนะครับแต่ก็สมบุกสมบันไปในตัวนะครับสามารถ
แสดงว่าคนที่ใช้รถ 4x4 หรือรถกระบะที่ไม่ได้ต้องการตะกุยแบบนี้ ตะกุยแบบนี้ข้อดีคือมันสามารถที่จะตะกุยในที่กันดารต่างๆได้ใช้ลุยได้แต่ข้อเสียมันก็คือจะมีการเสียงดังทางพี่นัทเขาเคยแจ้งผมว่ายางพวกนี้มันจะเสียงดังนะยาง AT แต่อันนี้จะเป็นยางที่ทำให้สามารถใช้ได้ทุกวันชีวิตประจำวันได้เหมาะกับรถที่เป็น 4x4 นะครับสองตัวนี้เหมือนกันไหมพี่
ตัวนี้เหมือนกันครับผมเป็นรุ่นเดียวกันเลย
แต่จะต่างแค่โลโก้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มันเป็นดีไซน์ที่คุณสามารถเลือกได้สำหรับยาง Wekless นะด้านบนเนี่ยเป็นแบบเดิมๆ original
ใช่ครับ
อยากเป็นแบบเฟี้ยวฟ้าวหน่อยก็เป็นแบบนี้ครับตัวหนังสือสามารถทำให้มันมีอรรถรสในการขับขี่ตอนที่เราขับไปได้เห็นมันหมุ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 นนะครับและในส่วนตัวนี้ครับพี่
ตัวนี้นะครับจะเป็นSUV ขนาดกลางนะครับรุ่น SU 318นะครับเหมาะกับ SUV ขนาดเล็กถึงกลางนะครับตัวนี้
มันก็เหมือนกันคล้ายๆตัวนี้แหละแต่ตัวนี้ทำออกมาลองลงมาใช่ไหมครับแล้วในส่วนเส้นเล็กๆพวกนี้พี่
ใช่ครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับเป็น RP18 นะครับยางตัวนี้จะเหมาะกับรถ Eco Car นะครับตั้งแต่ขอบ 13 ถึงขอบ 15 ตัวนี้จะตอบโจทย์มากในเรื่องของการขับนุ่มเงียบนะครับเข้าโค้งเกาะถนนและร่องรีดน้ำที่ค่อนข้างเยอะกว่าตัวอื่นเป็นพิเศษ
จริงๆแล้วผมทั้งหมดทั้งมวลที่ผมฟังมานะฮะยาง Wekless เนี่ยค่อนข้างที่จะควบคุมกับรถหลายๆ segment ไม่ว่าจะเป็นรถ SUV รถ 4x4 รถ Eco Car และรถซิ่งแบบนี้รถสปอร์ตแบบนี้นะครับแต่จุดเด่นของ Wekless ก็คือที่ฟังมาแล้วสรุปให้ฟังนะอย่างที่ผมเองยังไม่ได้ทดลองใช้นะคือเน้นความนุ่มเงียบนะครับแล้วก็เกาะถนนระยะเบรกที่สั้นลงนะครับเขาแอบเห็นความจริงที่เราต้องใช้รถจริงๆทุกๆวันนะครับออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนได้ใช้กันยังไงวันนี้ขอบคุณพี่นัทมากที่มาบอกรายละเอียดของ Wekless นะครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรสำหรับรถคันนี้ที่เปลี่ยนยาง Wekless ไปแล้วมันจริงอย่างที่พี่เขา ชวนผมเชื่อหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปชมกัน หลังจากที่เราทดสอบยาง Wake Race ที่เราเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่กับเจ้า BM Z4 คันนี้ครับ สิ่งแรกที่เราสัมผัสได้และรู้สึกได้จริงๆครับ เสียงเงียบขึ้นมากครับ เพราะด้วยยางชุดเก่าเนี่ยปีเก่ามันมีเสียงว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 งติดตามไปทุกการเดินทางของเราครับยางชุดใหม่อาจจะเป็นด้วยตัวยาง Wake Race เนี่ยมีเทคโนโลยีรีดร่องน้ำแล้วก็ตัวลายของยางเนี่ยมันนุ่มเงียบทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยรู้สึกมีความสุขมากเงียบมากขึ้นครับและในส่วนของการใช้งานนะฮะเมื่อกี้เราได้ลองในถนนแห้งถนนเปียกถนนขรุขระครับ เราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่จะบอกความรู้สึกละกันเราอาจจะไม่ได้วัดด้วยระยะทางกี่วินู่นนี่นั่นแต่ผมจะบอกด้วยว่าการที่เราได้ใช้เราได้สัมผัสเราได้ขับมันจริงๆแล้วเราจะรู้สึกได้ว่ามันหนึบขึ้นนะฮะแล้วก็เงียบนะครับอย่างที่ผมบอกครับทั้งหมดทั้งมวลครับมันคือความรู้สึกอยากให้ทุกคนได้ทดสอบกันจริงๆนะฮะหรือลองใช้ยาง Wake Race ครับยาง Wake Race นะฮะเป็นยางที่ผลิตในประเทศไทยและใช้วัตถุดิบนะฮะเป็นน้ำยางพาราที่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดในโลกนะฮะนั่นคือเป็นน้ำยางพาราจากประเทศไทยครับแบรนด์ของ Wake Race เนี่ยขายอันดับหนึ่งในประเทศจีนครับและขายทั่วโลกไปเนี่ยเป็นอันดับที่9ครับและมียางไซส์ยางขนาด และรูปแบบครอบคลุมรถทุกรุ่นครับอยากให้ทุกคนลองสัมผัสเจ้ายาง Wake Race ดูครับสำหรับคลิปนี้ครับผมบอกเลยว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับที่เรามารีวิวเจ้ายาง Wake Race ให้คุณได้เห็นคุณสมบัติได้เห็นการใช้จริงและรีวิวการสัมผัสจริงๆที่ได้ลองใช้ยาง Wake Race ครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลให้สำหรับใครหลายๆคนที่อยากจะหายางเปลี่ยนอยู่นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณยาง Wake Race ด้วยขอบคุณ FIT Auto ด้วยนะฮะและขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ดูตั้งแต่แรกจนจบครับและเดี๋ยวเราจะมีโอกาสเราจะไปรีวิวเจ้า Z4 คันนี้ต่อนะครับสำหรับผมนี้แชมป์300ไปก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ Channel YouTube ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยได้ไหมฮะเห็นคอมเมนต์ด้านล่างพิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจหน่อยผมแอบอ่านทุกคอมเมนต์จะติจะชมจะว่าจะด่า ยินดีหมดครับ หรือไม่รู้จะพิมพ์อะไร #HC300 ในคอมเมนต์ครับสำหรับผมวันนี้แชมป์300 ไปก่อนฮะ สวัสดีครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ